เศษ15ส่วน100คูณ60ตัวเศษมี0ตัวส่วนมี0เราจะทำการตัด0ก่อนค่ะ ตัด0ตัวส่วน1ตัว ก็ต้องทำการตัด0ตัวเศษ1ตัว ต่อไปเราจะทำการตัด10กับ15โดยใช้สูตรคูณ5 5คูณอะไรจะได้10 5คูณ2เป็น10 5คูณอะไร จะได้15 5คูณ3เป็น15ต่อไปจะทำการตัดเลข2กับ6โดยใช้สูตรคูณ2 2คูณอะไรจะได้2 2คูณ1เป็น2 2คูณอะไร จะได้6 2คูณ3เป็น6ตัวส่วนเป็น1แล้วนำเศษคูณกันนำ3คูณ3 3คูณ1เป็น3 3คูณ2เป็น6 3คูณ3เป็น9เศษ9ส่วน1มีค่าเท่ากับ9เศษ15ส่วน100คูณ60เท่ากับ9โยงเส้นจับคู่กับ9ทางด้านหลังค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ